วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
มาตามนัดแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับกลุ่มประชาชนที่ก่อนหน้านี้ประกาศเคลื่อนไหวจะมาเรียกคืนอำนาจจากนักการเมืองหรือนัยยะหนึ่งก็คือการกดดันรัฐบาลนั่นแหละครับการเคลื่อนไหวในวันนี้มีมากันตั้งแต่เช้าที่หน้าสโมสรกองทัพบกและหลังจากนั้นก็ย้ายไปยังกองบัญชาการกองทัพบกแต่ท้ายที่สุดก็ได้แค่ชุมนุมและยื่นข้อเรียกร้องต่อกองทัพการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจจะทำให้เห็นได้ว่ากลุ่มที่ต้องการต่อต้านรัฐบาลไม่มีพลังเพียงพอถ้าเปรียบเทียบคนเสื้อแดงดูอย่างนั้นก็อาจจะใช่แต่วันนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องคิดแต่มีคนเปิดหน้าเปิดตัวออกมาค่อนข้างจะชัดแล้วล่ะครับในการที่จะต่อสู้กับรัฐบาลจากที่ก่อนหน้านี้พันธมิตรวางระยะห่างอยู่ส่วนสยามสามัคคีจะออกมาก็ถึงตอนเวลาที่มีประเด็นเท่านั้นดังนั้นสถานการณ์อย่างนี้ไฟเริ่มถูกจุดขึ้นสถานการณ์รัฐบาลก็ไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ต้องจับตาดูกันครับสันติญาณที่ใจในธรรมรายงาน